รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะยิ่งครับการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างไรครับแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนั้นการดำเนินงานอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับก็จะทำให้ผลที่เกิดขึ้นมานั้นมีผลอย่างคุ้มค่าครับวันนี้นะครับผมจะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพิจิตรครับพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางในการทำงานขับเคลื่อนนะครับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรครับจะไปพูดคุยกับทางด้านของท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรและท่านนายอำเภออำเภอเมืองของจังหวัดพิจิตรกันนะครับช่วงนี้ไปติดตามชมกันเลยครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ เคารพธงชาติ ธงขึ้น ลง
ในโรงเรียนของเราต้องเน้นความรักชาติและความซื่อสัตย์เป็นสำคัญ วัฒนธรรมก็สำคัญนะ เด็กต้องปฏิบัติและยอมรับในวัฒนธรรมไทย ยิ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์เราต้องยิ่งบ่มเพาะเด็กไทยให้เป็นอนาคตของชาติ เราต้องปลูกฝังทั้งในโรงเรียนและที่บ้าน เด็กไทยโตไปไม่โกงไงคะ
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรครับและท่านนายอำเภออำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรครับสวัสดีทั้งสองท่านครับครับในภาพรวมก่อนเลยครับท่านผู้อำนวยการครับกับการทำงานด้านการป้องกันนะครับของพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับเรามีการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ในแนวทางการป้องกันนะคะของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรได้วางแนวทางและมาตรการในการป้องกันนอกจากการใช้กฎหมายบังคับแล้วนะคะ
ครับ
เรายังมีการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ของรัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนำหลักธรรมาภิบาลการบริหารบ้านเมืองที่ดีมาใช้บังคับรวมทั้งแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นปรัชญาที่ชี้นำให้
ครับ
ประชาชนทุกระดับรวมทั้งระดับเจ้าที่ของรัฐ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้เจ้าที่ของรัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
ตามพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ห้าคือสุจริตคือเกราะบังศาสตร์พ้องค่ะ นอกจากนี้เรายังดำเนินการกับชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพิจิตร
ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรรวม สิบสอง อำเภอนะคะ
ครับ
ช่วยสอดส่องและแจ้งเบาะแสรวมทั้งเฝ้าระวัง ในการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับ การใช้งบประมาณเกี่ยวกับโครงการปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยค่ะ
ครับก็ดูเหมือนว่าเราเองนั้นได้มีการน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับมาใช้เป็นแนวทางแล้วก็มีการส่งเสริมให้บุคคลบุคลากรภายในเนี่ยมีคุณธรรมกันนะครับโดยนำหลักธรรมาภิบาลเข้ามาใช้แล้วก็มีการพูดคุยกับท้องที่ด้วยนะครับคราวนี้อย่างของอำเภอนะครับเรามีการบริหารจัดการราชการแผ่นดินอย่างไรครับเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สู่ของคนในอำเภอนี้ครับ
ครับในโดย <coughs> ในส่วนของอำเภอนะครับเนื่องจากอำเภออยู่ในสังกัดของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งมีหน้าที่หลักในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของอำเภอนะครับก็เรียนว่าก็ยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับคือพูดง่ายก็ต้องดำเนินการตามระเบียบตามระเบียบกฎหมายนะครับเปิดเผยโปร่งใสแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการ
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่หรือในการทำงานนะครับรวมทั้ง
ครับ
ใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดความคุ้มค่านะครับให้ให้งบประมาณของแผ่นดิน ได้ใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
ครับคุณผู้ชมครับโดยปกตินะครับมิติการทำงานของปปช.ทั่วประเทศนั้นหลายคนมองว่าเป็นผู้ที่เข้าไปดำเนินการตรวจสอบการทำงานของพื้นที่ครับว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่นะครับมีการทำงานอย่างไรครับในการนำเงินงบประมาณแผ่นดินนั้นมาใช้อย่างคุ้มค่าถูกต้องตามหลักกฎหมายหรือว่าตามหลักเกณฑ์ต่างๆหรือไม่ครับแต่ในวันนี้นะครับเราได้เห็นครับว่าปปช.นั้นมีการทำงานควบคู่กันนะครับกับการบริหารจัดการราชการแผ่นดินของหน่วยงานท้องถิ่นครับซึ่งในช่วงนี้นะครับผมจะให้คุณผู้ชมไปพบกับนนท์ครับนนท์ได้ลงไปในพื้นที่ครับกับการทำงานด้านหนึ่งครับนั่นก็คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันภัยพิบัติที่เกิดจากภัยแล้งแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมครับไปพบกับนนท์เลยครับ
สภาพพื้นที่หนองรองเดิมแล้วเนี่ยมันมันมันเป็นพื้นที่ตื้นเขินนะฮะก็ไม่ได้มีโครงการที่งบประมาณ จะมาทำการโครงการ เนาะพอพอดีจังหวะได้ งบประมาณก็เลยมา ทำโครงการตรงนี้ เพื่อทำการขุดลอกให้มันกว้างขึ้นลึกขึ้น เพื่อเก็บกักน้ำเนาะเพื่อเป็นประโยชน์กับชาวบ้านนะชาวท่าล่อชาวพิจิตรนะครับในเขตพื้นที่ข้างเคียง ในเรื่องการจัด ทำนาการเกษตรนะครับ การประมง การเพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงนะครับ ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านต่อไป
สวัสดีครับ ผมนนนี่นะครับ ตอนนี้ผมลงพื้นที่มาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรเขาว่าจระเข้เยอะไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่ผมไม่ได้มาหาจระเข้นะ ผมมาหาโค้ชของ ชมรมสตรองจิตพอเพียงจังหวัดพิจิตรครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
การให้ความรู้ในของสมาชิกในชมรมของชมรมสตรองจังหวัดพิจิตรนะครับ
ครับ
ทำยังไงครับ
ในนามโค้ช
ครับ
สตองจิตพอเพียงของจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษา
ครับ
แนะนำ ระหว่าง สมาชิกชมรมสตอง
ครับ
นะครับ แนวความคิดในการที่เรารับสมัครสมาชิกมาทั้งหมดแล้วเราก็มีการอบรมให้ความรู้
อือฮึครับผม
แต่เรามีกรอบในการดำเนินงาน
ครับ
ตามโมเดลของสตองนะครับ ซึ่งในภาพรวมเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่เรื่องการ จิตสำนึก ในเรื่องของจิตพอเพียง ตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
อืมจิตสำนึกก่อนเลยครับ
คือการพึ่งพาตนเองนั่นแหละครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น
ครับ
จะดำเนินการอย่างยั่งยืน
ครับ
หรือไม่ยังไงเนี่ย ก็ต้องพึ่งพาตนเอง
ใช่
ดูแล
ครับ
ตนเองดูแลชุมชนตัวเองเนี่ยครับจุดสำคัญ
จุดเริ่มต้นเลยไหมครับ
อันสองครับ
ครับ
ในเรื่องต่อไปที่สำคัญก็คือ เรื่องความโปร่งใส ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องเข้าไปสัมผัส
ครับ
ในหน่วยงานในกิจกรรมโครงการต่างๆที่จะเข้ามาในชุมชนของเรา
ครับผม
ว่าสามารถตรวจสอบได้ไหม
อะฮะ
นะ
ครับ
เราจะรู้ยังไงว่าเข้ามาทำ อะไรยังไง
อ๋อครับ
นะมีประโยชน์กับเราหรือเปล่า
อา
ชุมชนได้รับประโยชน์ไหมนะครับ
ครับ
อันอันที่สาม ที่เราจะหนีไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของการตื่นรู้ นะ
อืม
มันจริงๆการตื่นรู้คือเรื่องที่เราหลีกหนีไม่ได้เลย
ครับ ครับผม
มันเป็นภัยที่ใกล้ตัวเรานะครับ โดยเฉพาะเรื่องการทุจริต มันเป็นมหาภัยอันดับหนึ่งเลย
ใช่
เพราะนั้นเราก็จะต้องเอ่อทำอย่างไร จะทำให้พวกเราเนี่ย
ครับ
รู้เท่าทัน
อืม
ในเรื่องของ สถานการณ์ปัจจุบัน
ครับผม
ที่จะไม่ทำให้เรา สูญเสียงบประมาณไปโดยใช้เหตุหรือว่าใช้งบประมาณมาแล้วไม่คุ้มค่า
ครับ คือหนึ่งคือจิตสำนึก
นะครับ จิตสำนึก
สองคือความโปร่งใส
โปร่งใสตรวจสอบได้
สามคือ
ตื่นรู้ก็คือเรื่องตระหนักรู้เนี่ยฮะ
อืม คือสามข้อใหญ่ๆใช่ไหมครับครับ
ว่าพิษภัยครับ จริงๆไม่มีหกข้อนะแต่ว่าอ้าหกข้ออีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการต้านทุจริต
หกข้อครับ ครับ
การต้านทุจริตเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากวงกลุ่มพวกเราเนี่ยแหละภาคประชาชนเนี่ย
ครับผม
เราจะทำยังไง เพื่อที่จะต้องเข้าไปร่วมในกระบวนการ
อืม ครับ
ที่มันเข้ามาสู่ในชุมชนในหมู่บ้านเรา เราจะเข้าไปสู่มาตรการในการกำกับดูแลยังไงได้บ้าง นะครับ ในการป้องกัน ว่าทรัพยากรอะไรเราที่มันอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
มันจะสูญเสียไป โดยที่มีโครงการต่างๆมาแล้ว
ครับ
เกิดมาทิ้งมลภาวะพิษให้กับชุมชน
อ๋อ ครับมลพิษ
มันก็จะเป็นที่เราก็จะอยู่กันอย่างไม่มีความสุข
ครับ
นะครับ อัน ที่ห้า
อ่า
นะครับ เรื่องการ มุ่ง ในเรื่องของความสำเร็จนะ การที่เราจะทำอย่างไร ที่จะเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
นะครับในกิจกรรมโครงการต่างๆ
ครับ
เพราะว่าที่เข้ามาแล้วเนี่ย โครงการหรือว่ากิจกรรมที่เข้ามาในในหมู่บ้านในชุมชนเราเนี่ย
ครับผม
มันจะต้องได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ แล้วเราก็จะต้องมีการพัฒนา มีการเรียนรู้ตัวเองเนี่ย
ครับ
และก็การดูแลรักษาให้เกิดความยั่งยืนเพราะสิ่งที่เข้ามาเนี่ย ต่อไปเนี่ยคือพวกเราเนี่ยที่จะดำรงรักษาไว้คนมาสร้างเขาก็ไปกันหมดแล้วครับ
ครับ ครับผม
นะในเมื่อสิ้นโครงการ อันสุดท้ายเลยก็คือเรื่องการเอื้ออาทร
สุดท้ายครับ อืมมีน้ำใจ
คนไทยเนี่ยมีความเมตตา
ครับ
มีความกรุณา เป็นทุนเดิมอยู่แล้วการทำอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเป็นตัว ตรงกันข้ามกับเรื่องทุจริต ถ้าเรามีความเอื้ออาทรความเมตตาเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการตรงตรงกันข้ามกันเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะต้อง เอ่อเว้นในเรื่องของความเอื้ออาทรโดยเฉพาะ
อืม
ต่อตนเองต่อพวกพ้องในเรื่องผลประโยชน์
ครับ
ทำไงอย่าให้เกิดประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
ไม่เกิดนอมินีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือเบื้องต้นที่เราจะต้องให้ความรู้กับสมาชิก
สร้างชมรมสตรองขึ้นมา
ใช่
ครับ
ว่าจะเกิดจิตสำนึกแล้วชุมชนเราจะอยู่ยังไง ได้อย่างมีความสุขต่อไปครับ
ครับแล้วในด้านของการทำงานล่ะครับ เราทำงานกันยังไงครับ ในสมาชิกของชมรมสตรองครับ
การทำงานในในในส่วนของชมรมสตรองเนี่ย เราก็จะมีกลุ่มต่างๆซึ่งกระจัดกระจายไปอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรนะครับ
ครับ ครับผม
มีมีมีโค้ชสิบสี่คนมีคณะกรรมการมีสมาชิกปัจจุบันอยู่ประมาณห้าร้อยคน
ห้าร้อยโอ้
เต็มพื้นที่
ครับ
นะครับ แต่ เราก็ไม่ได้ไป แสดงตัวเพื่อที่จะเกิด การว่าจะต้องมีบทบาทหน้าที่ทำให้เกิดความยุ่งยากหรือไปก้าวก่ายการทำงานของส่วนราชการเราก็ปฏิบัติกันอย่างเงียบๆโดยกระบวนการจับตามอง
ครับ อืมเป็นหูเป็นตาครับ
เฝ้าระวัง นะครับแจ้งเบาะแส นะและในส่วนที่ชมรม ได้เข้ามา มี กิจกรรมร่วมกับ สำนักงานปปช โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการ
อ่า จังหวัดพิจิตรครับ
ครับโครงการภัยแล้งหรืออุทกภัยที่ดำเนินการมีงบประมาณเข้ามา
ครับ ครับ
จาก ในส่วนของ ทางจังหวัดแล้วก็ส่งต่อมาทางอำเภอ
ครับผม
ลงสู่ชุมชน ซึ่งสิ่งอย่างเงี้ย จริงๆแล้วในฐานะภาคประชาชนนะรู้สึกดีใจครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้พอมันเกิดขึ้นในภาค ชุมชนในพื้นที่จริงเนี่ยผลประโยชน์มันเกิดมากมายนะครับไม่ว่าจากการทำไร่ทำสวนต่างๆทำนาเนี่ย
ครับ อ่าใช่ใช่
ไม่เกิดประโยชน์นะเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นที่ผ่านๆมาหลายโครงการการขุดลอกคลองการ
ครับ
ลอก หนองน้ำคลองบึงอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้มีการสะดวกของการไหลผ่านของน้ำแล้วก็กลับเก็บได้ไว้ใช้ในฤดูทำนาเพราะพิจิตรเราเป็นที่ลุ่มนะครับทำนากันอยู่แล้วนะ
อื มครับ แล้วตอนนี้ผลสำเร็จของชมรมสตรองครับ มี
ผลสำเร็จที่เราดำเนินการกันอยู่เนี่ย ที่ที่ดำเนินการร่วมกับทางสำนักงานปปช
ปชครับ
พิจิตรเราเนี่ย
ครับ
คือการทำงานเนี่ยเราทำงาน แบบมีแผนงานเหมือนกัน โดยได้รับเกียรติจากสำนักงานปปชเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเชิญทางทีมงานชมรมเนี่ยเข้าเป็นคณะทำงานนะครับมีการร่วมวางแผน แล้วก็ หาข้อมูลข้อเท็จจริงซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยเกิดจากคนในสมาชิกชมรมใน
ครับ ไปหากันมา
พื้นที่เนี่ย เขามีอยู่แล้วเขาเจอในในหมู่บ้านในชุมชน
อ๋อรวบรวมข้อมูลกันมาครับ
เขาก็มานำเสนอในที่ประชุม
ครับ
แล้วเราก็ตกผลึกเลือกเอา ประเด็นไหนที่มันสำคัญเรียงหนึ่งสองสามไล่กันมานะครับซึ่งสิ่งต่างที่เราไปพบเนี่ย
ครับ
ประสบผลสำเร็จหลายที่นะครับนี่ก็เกิดความสำเร็จเรื่องถนนหลายสายที่ทำแล้วทรุดมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไปช่วย ชี้แจง
ครับ
ช่วยประสานนะครับ ทำให้ ผู้คู่สัญญาเนี่ยก็กลับมาซ่อมแซมมาทำคือผลสุดท้ายเลยเนี่ยผลที่ได้ คือชุมชน
ภูมิใจไหมครับที่เราได้ไปเป็นโค้ชของชมรมสตรองในการจับตาเฝ้าระวัง
ก็ หลายหลายคนที่ยังทำงานกันอย่างเหนียวแน่นนะฮะก็ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในส่วนภาคประชาชน
ครับ
ที่ได้รับโอกาส โดยเฉพาะสำนักงานปปช
ครับ
ในระดับ นโยบายจนมาถึงระดับจังหวัด ที่ให้เกียรติพวกเรานะ เข้าถึงข้อมูลต่างๆ
ครับ
จริงๆเนี่ยอย่างข้อมูลภัยแล้งที่โครงการเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นประชาชนธรรมดาก็ไม่ไม่รับทราบข้อมูล
ใช่ครับ
แต่คราวนี้พอพอเราเข้ามาอยู่ในส่วนนี้
ครับ
เราก็สามารถเข้าถึงข้อมูล
อา ครับ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันก็กำลังจะเป็นโครงการกระจายลงสู่พื้นที่สู่ชุมชน พอเรารับรู้ แล้วทาง สำนักงานก็ให้เกียรติเรา ร่วมกันพิจารณา
ครับ
เอ๊ะเราจะติดตามโครงการยังไงเนี่ยอ่า
ยังไงดี อา
ซึ่งซึ่งมีเป็นเป็นเป็นร้อยโครงการนะครับ แต่เราเนี่ยก็สามารถเลือกสุ่มกันได้สี่สิบกว่าโครงการ
ครับ
ซึ่งออกไปทุกอำเภอเลยนะครับ ซึ่งปรากฏผลสำเร็จค่อนข้างสูงนะ แล้วก็โครงการเนี่ยก็ คุ้มค่า กับเม็ดเงินงบประมาณที่ลงไป
ครับ
ประโยชน์ ประชาชนก็ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แล้ว องค์กรของเราเนี่ย แนวความคิดจากการที่เราประชุมกันมา ซึ่งเราคิดว่าจริงๆแล้วเราจะขยายผลไปอีกนะครับจากห้าร้อยเนี่ย
ครับ <chuckles>
จะให้ถึง สองพัน
สองพัน เลยเหรอครับโอ้โฮ
ครับ จริงๆเนี่ยสมาชิกสตรองเนี่ยมันต้องเป็นทุกคนเลย เพราะทุกคนคือเจ้าของพื้นที่
ใช่ครับทุกคนต้องเป็นหูเป็นตากันครับ
ใช่ นะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่มาให้ความรู้กับผมในวันนี้นะครับ ประเดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตนำข้อมูลนี้ไปบอกกับพี่อาร์ตก่อนนะครับ
ตามผมมาทำไม อยากได้อะไร โอ้คุณผู้ชมครับอยากได้กระเป๋าไหมครับถ้าอยากได้ต้องทำไงครับ
ไปกดติดตามที่เพจ Facebook รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับ เรามีกิจกรรมไปร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อลุ้นรับกระเป๋าผ้านี้ครับ
ครับถ้าเกิดว่าอยากได้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับแต่ว่าตอนนี้อันนี้ของเราไปก่อนครับ
ให้ไม่ได้จริงไป
มาร่วมสนุกกับรายการเพื่อลุ้นของที่ระลึก โดยการแสดงความคิดเห็นทางแฟนเพจ Facebook รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชัน ผู้โชคดีจะได้รับกระเป๋าลดโลกร้อน สัปดาห์ละสองรางวัล
คุณผู้ชมครับเห็นเลยนะครับว่าชมรมสตรองที่นี่ครับมีความเข้มแข็งจริงๆแล้วก็ให้ใจจริงๆนะครับกับการที่จะลงไป ใกล้ชิดนะครับกับโครงการต่างๆด้วยอย่างแบบนี้ครับท่านนายอำเภอครับกับโครงการที่เราได้ทำเพื่อที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องของภัยแล้งเรื่องของน้ำท่วมนี่ครับมีการดำเนินโครงการอย่างไรครับ
สำหรับจังหวัดพิจิตรนะครับโดยเฉพาะอำเภอเมืองพิจิตรเนื่องจากสภาพพื้นที่โดยทั่วไปของอำเภอเมืองพิจิตรเนี่ยมันเป็นที่ราบลุ่มเป็นแอ่งกระทะนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เจออยู่บ่อยของจังหวัดพิจิตรก็คือเวลาช่วงหน้าน้ำนะครับก็น้ำจะท่วมนะครับหน้าแล้งก็จะแล้งนะครับซึ่ง เจอปัญหานี้บ่อยมากนะครับ และก็ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ นโยบายรัฐบาลนะครับ เนื่องจากปัญหาเนี้ยเจอบ่อยนะครับในนอกจากในจังหวัดพิจิตรแล้วก็รวมทั้งจังหวัดต่างๆนะครับ รัฐบาลก็เลยครม.เลยมีมตินะครับ แล้วก็ให้ทางจังหวัดอำเภอนะครับดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และก็น้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ โดย ได้สั่งการให้ทางอำเภอดำเนินการจัดทำโครงการนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและก็อุทกภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งในส่วนของอำเภอเองนะครับ ก็ได้ หลังจากได้รับแจ้งจากจังหวัดนะครับ ก็ได้ จัดให้มีการประชุมนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพื่อไปจัดทำโครงการนะครับ เพื่อ นำมาแก้ไขปัญหา ภัยแล้งและก็อุทกภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาของอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ ก็ได้รับอนุมัติงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและก็อุทกภัยเนี่ยให้แก่พี่น้องประชาชนเนี่ยทั้งเป็นเรื่องของการโครงการขุดลอกน้ำเพื่อการเกษตร น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับ รวมทั้งขุดลอกเพื่อให้น้ำมันมีการระบายคล่องยิ่งขึ้นอ่าโฟลครับเพื่อเพื่อจะได้ไม่ท่วมนะครับ
โฟลไปนะครับไม่ให้ไม่ให้ท่วมครับ ครับ
อ่าก็ได้มาทั้งสิ้นประมาณ สามสิบ โครงการก็ประมาณประมาณแปด แปดล้านแปดแสนกว่าบาทครับซึ่งซึ่งทุกโครงการนะครับก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จเกือบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งก็เกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากครับ
ครับ ครับเรามีการวางแผนในการดำเนินการอย่างไรครับเพื่อที่จะให้การใช้เงินงบประมาณนะครับสามารถใช้ได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ถูกต้องตามหลักการต่างๆครับ
ครับก็ตรงนี้ก็ใช้หลักการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับในการดูแลรักษานะครับเพราะว่าโครงการต่างๆนะครับถ้าขาดการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ก็จะไม่เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ซึ่งอันนี้โครงการที่ที่ที่เราทำทั้งหมดของอำเภอนะครับ เป็นโครงการที่มาจากปัญหาและความต้องการของพี่น้องจริงๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เขามีส่วนร่วมในการดูแลรักษา และก็ใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และก็คุ้มค่ามากที่สุดครับ
ครับเป็นพลังมวลชนนะครับเราในฐานะทางการก็ทำตามงบประมาณที่มีอยู่แล้วก็ทำตามหลักเกณฑ์ต่างๆที่รัฐนั้นได้มีการระบุเอาไว้นะครับแต่ว่าประชาชนสำคัญมากเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ครับเวลาคนมองมาที่ปปช.จะบอกว่าปปช.เป็นผู้ที่เข้าไปตรวจจับนะครับกับหน่วยงานภาครัฐนะครับว่าเขาทำงานถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ครับแต่ว่ามิติแบบนี้ครับสมัยใหม่เนี่ยเขาบอกว่าทำงานร่วมกันเนี่ยครับปปช.มาช่วยกับโครงการนี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรนะคะและชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพิจิตรได้ลงพื้นที่เกี่ยวกับ
ครับ
โครงการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง ที่ทางอำเภอเมืองพิจิตร
ครับ
ได้รับงบประมาณมาพบว่าการก่อสร้างเนี่ยเป็นไปตาม งบประมาณที่ได้รับ
ครับก็ถูกต้องด้วยตามหลักของวิศวกรนะครับแล้วการใช้งานจริงนะครับใช้งานได้จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช้งานได้จริงค่ะ เพราะว่าเราเราให้ วิศวกรโยธาของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินลงไปตรวจเลยค่ะว่าถูกต้องไหม
ครับ เอาแบบว่าถูกต้อง
ขนาดความลึก
ครับ
พบว่าถูกต้องทุกประการค่ะ
นี่กำลังสงสัยอยู่เลยนะครับว่าความลึกนี่ก็คือเราต้องดูถึงขนาดนั้นเลยนะครับว่าลึกนี่ต้องให้ลึกได้ตามที่มีการกำหนดสเปคเอาไว้โอ้โห
ใช่ค่ะ เราตรวจขนาดนั้นเลยค่ะ
ครับ ครับแล้วสุดท้ายนี่ก็คือประชาชนเขาได้รับประโยชน์อะไรจากโครงการนี้นะครับสามารถรองรับน้ำไว้ได้ไหมนะครับแล้วก็ระบายน้ำได้จริงหรือไม่นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญด้วยครับท่านผู้อำนวยการครับวันนี้เนี่ยหน่วยงานท้องที่นะครับมีความอุ่นใจที่มีปปชนั้นมาเป็นเพื่อนคู่คิดในการทำงานเขาก็ปลอดภัยด้วยในการปฏิบัติงานนะครับประชาชนก็มีความสุขจากผลที่ได้คนนี้เนี่ยปปชครับมองว่าจากการทำงานของหน่วยงานภายในท้องที่เนี่ยทำงานได้ถูกต้องตามระเบียบแล้วเนี่ยทำให้ปปชเนี่ยทำงานง่ายมากยิ่งขึ้นยังไงบ้างครับ
คือจากการทำงานร่วมกับพื้นที่นะคะ ในด้านการป้องกันเนี่ย
ครับ
เรื่องร้องเรียนก็จะด้านการทุจริตก็จะลดน้อยลงหรือแทบไม่มีเลย
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะได้ให้คำแนะนำกับท้องที่ในการดำเนินงานการจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกต้อง โครงการที่เข้าไป ตรวจดูเนี่ยถ้าไม่ถูกหรือ ไม่ไม่ถูกต้องตรงไหนเราก็จะแนะนำค่ะ ให้คำแนะนำกับพื้นที่เพื่อปฏิบัติให้ถูกต้อง
ครับ ครับไม่ได้ปล่อยไปนะครับอย่างสมัยก่อนที่เราไม่ได้เข้ามาดูตั้งแต่ต้นพอเขาทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดความเสียหาย
ใช่ค่ะพอโครงการสิ้นสุดลงเนี่ย
นะครับเม็ดเงินทั้งนั้นเลย
อาจจะมีการที่แบบไม่ถูกต้อง
ครับ
ก็จะมีร้องเรียนเรื่องร้องเรียนเข้ามายังสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิจิตรค่ะ
ร้องเรียนเข้ามาแล้ว ครับ
ที่จริงอาจจะไม่ได้ทุจริต แต่อาจจะ ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบนิดหน่อย แต่คนที่เขาไม่เห็นเนี่ยเขาไม่เข้าใจเขาก็ร้องเรียนเข้ามายังสำนักงานปปชจังหวัดพิจิตร
ร้องเรียนเข้ามา ครับ อันนี้ก็จะเป็นการความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วอย่างที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยครับเป็นการทำงานแบบไหนครับคือตรวจทุกโครงการเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ค่ะ
ลงไปดูเป็นการสุ่มตรวจครับ
คือเราสุ่มตรวจเป็นบางโครงการเนื่องจากโครงการในจังหวัดพิจิตรมีเยอะมาก
ครับ
เกี่ยวกับปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมนะคะ จากการสุ่มตรวจเนี่ยที่ลงไปตรวจพื้นที่เนี่ยพบว่าระดับความลึกของคลองที่ขุด
อืม
หรือความยาวเนี่ยถูกต้อง
ครับ
ตามโครงการค่ะ
ครับก็จะเป็นการสุ่มตรวจนะครับแต่ว่าโครงการที่ได้ทำร่วมกับทางอำเภอก็คือเรื่องของการที่จะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความสุขนะครับพ้นทุกข์จากเรื่องของน้ำท่วมภัยแล้งต่างๆนะครับอันนี้คือถูกต้องอย่างแน่นอน
เป็นการสุ่มตรวจ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรเนี่ยส่วนใหญ่ทำการเกษตรค่ะ
อืม
ที่เราลงพื้นที่เพราะว่าต้องการให้มีน้ำเพียงพอ
ครับ
เพื่อทำการเกษตร ประชาชนจะได้ทำการเกษตรได้
อ่าครับเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดความสำเร็จของโครงการต่างๆโดยเฉพาะยิ่งครับโครงการที่ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นไม่ต้องเดือดร้อนนะครับจากปัญหาภัยแล้งแล้วก็อุทกภัยนั้นเป็นการทำงานร่วมกันครับในวันนี้นะครับปปชลงมาเป็นพี่เลี้ยงลงมาเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับหน่วยงานภาครัฐในการขับเคลื่อนโครงการครับอย่างอำเภอเองนะครับก็มีการทำงานครับตามที่ ได้มีการวางแผนเอาไว้ให้ถูกต้องตามระเบียบต่างๆที่มีการออกมาควบคุมไว้ก็ทำให้เม็ดเงินที่นำลงไปใช้นั้นใช้ได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็โครงการนั้นอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใสสุดท้ายครับประโยชน์สุขที่ได้นั่นก็คือพี่น้องประชาชนครับเกษตรกรนะครับได้ใช้ประโยชน์จากโครงการนี้เมื่อแล้วเสร็จครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ยแหละนะครับก็เป็นคนที่เข้ามาทำงานร่วมกันอย่างชมรมสตรองนะครับทำให้โครงการนี้มีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับทางด้านของท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรครับและท่านนายอำเภออำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ได้เข้ามามีส่วนร่วมในชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริต สิ่งที่เราเข้ามาทำเนี่ยเราไม่ได้มุ่งหวังที่จะเป็นการ ปราบปราม การกระทำที่เป็นการทุจริตเท่านั้น แต่เรามุ่งหวังที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา การทุจริตหรือประพฤติมิชอบ ซึ่งเป็นการเบียดบังงบประมาณ ความเจริญของบ้านเราครับ อันนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่เข้ามาทำงานนี้
โอกาสที่ได้เข้ามามีส่วนร่วม อยากจะมามีส่วนร่วมในการดูแลบ้านเมืองของเรานะครับ เพราะครั้งหนึ่งผมก็รับราชการอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนี้เป็นเวลาถึงสามสิบกว่าปี ก็เลยอยากจะเห็นบ้านเมืองพิจิตรของเรานั้น โดยเฉพาะที่ผมก็เป็นคนพิจิตรโดยกำเนิด อยากจะเห็นว่าได้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น นะครับ แล้วก็อยากมาเห็นการทำงานของ ส่วนราชการต่างๆ ว่าทำงานเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างไร นะครับแล้วมีเหตุใดบ้างที่เราควรจะให้ข้อแนะนำ ก็ได้ให้ข้อแนะนำไปหลายๆแห่งนะครับในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนของเรา
ประชาชนก็มีความพึงพอใจนะฮะในท้องที่ที่ไปติดตามครับก็ว่ามีคนมาดูนะครับมีคนมาดูมาต่างๆก็จะเห็นว่า ในคณะของเราที่ทำงานร่วมปปชนั้นมีความคาดหวังว่าการทำงานของภาคราชการทำให้เกิดประสิทธิภาพได้ดีและมีประสิทธิผลแก่ประชาชนอย่างแท้จริงครับ